สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาวิเคราะห์ทองคำกันประจำวันที่ 20 กันยายน 2564 โดยการวิเคราะห์นี้จะใช้เทคนิคที่ชื่อว่า Technical Action Analysis คือการใช้สถิติบวกกับสัญญาณตลาด Real Time เพื่อมาเพิ่มโอกาสในการตัดสินใจ เรามาดูรอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily กันนะครับ รอบสัญญาณทองคำที่เป็น Daily ตามระบบของเรานะฮะ ตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วก็ 3 แท่งนะฮะก็ประมาณ 5,000 จุดนะครับ เมื่อวันศุกร์นะฮะเราวิเคราะห์บอกว่ามีโอกาสจะลงได้อีกนิดนึง โดยเปอร์เซ็นต์การลงนั้นจะมีไม่เยอะเพราะว่าอยู่ในโซนที่เรียกว่า over แล้วนะครับ แล้วก็เป็นปลายสัปดาห์ด้วย เราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าจะเป็น supply effective expansion ก็คือการพักตัวของกราฟที่เกิดการกระชากก่อนหน้านั้นเท่านั้นนะครับแบบนี้นะครับผลปรากฏว่าก็ปิดเป็นแท่งเล็กๆที่เป็นโดจิไปเท่านั้นนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าอยากจะลงได้อีก 1 ชุด แต่เปอร์เซ็นต์การลงนั้นจะมีไม่เยอะแล้วนะครับ มีน้อยกว่านะฮะแต่มีโอกาสที่จะย่อตัวลงได้นิดหนึ่งเท่านั้นนะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนั้นยังเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะครับ นะฮะสร้างเป็นฝั่งขาลงเล็กๆไว้แล้วนะครับ ก็คือยังค่อยๆไหลแล้วนะฮะส่วนตลาดนั้นนะครับ ตลาดยังคงมีการซื้อขายในระดับที่เกือบแข็งแรงแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูแรงขายบ้างนะครับ อยู่ในโซนที่เรียกว่าก่อตัวนะครับ และมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนแรงซื้อนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรง เราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ daily ว่านะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นยังคงเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะคะ ในระยะใกล้อาจจะลงได้อีกนิดนึง แต่เปอร์เซ็นต์การลงจะไม่เยอะแล้วนะครับ เหลือนิดเดียวเอง เมื่อในระยะใกล้นะครับ บอกว่าอยากจะขยับลงได้นิดนึงนะฮะ ก็จะส่งผลไปใน time frame ที่เล็กลง เรามาดูใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงนะครับ รอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะคะนะตอนนี้นะฮะ เดินทางมาแล้วนะครับ 13 แท่งก็ประมาณ 4,000 กว่าจุดนะครับ เมื่อวันศุกร์เนาะเราก็วิเคราะห์ไปตรงนี้นะฮะบอกว่าเขาเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อตรงนี้นะฮะวันศุกร์นะฮะเขาเหมือนไม่อยากจะขึ้นต่อ และมีโอกาสที่จะพักตัวและกำลังจบการพักตัวและมีโอกาสจะย่อลงได้นะฮะผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์จริงๆนะครับรอย่อลงได้เพียงนิดเดียวเท่านั้นนะฮะส่วนในวันนี้นะครับ ในระยะใกล้บอกว่ากำลัง confirm เหมือนไม่อยากจะลงต่อ ยังไม่อยากจะลงต่อนะครับ ยังไม่ confirm ว่าอยากจะขึ้น เพราะว่าเขากลับตัวในโซนสูญญากาศนะครับ นั่นก็หมายความว่าเขายังคงอยู่ในกรอบที่เป็น sideway กรอบสูญญากาศอยู่ตรงนี้นะฮะ ตั้งแต่วันศุกร์มาแล้วนะครับนะฮะแบบนี้นะครับ ส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางอันนี้เขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงนะครับตามรอบสัญญาณที่เกิดขึ้นจริงๆเพราะว่าในระยะกลางนะครับเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงชัดเจนเลยนะครับนะฮะก็มีเจนเล็กๆนะทำสร้างเจนเล็กๆไว้ก็มีโอกาสที่จะทำ lower low แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะฮะลักษณะการเคลื่อนที่ระยะกลางนั้นจะต้องใช้เวลาระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับส่วนตลาดนะครับตลาดก็ยังคงมีการซื้อขายในระดับที่แข็งแรงนะครับทีนี้เรามาดูแรงขายบ้างนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะฮะส่วนแรงซื้อนั้นนะครับยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงนะครับเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 4 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนั้นนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงนะครับในระยะใกล้นะครับขอพักตัวอยู่ range นี้ก่อนคืออยู่ในกรอบการเคลื่อนที่นี้ก่อนนะครับยังไม่อยากไปไหนไกลนะครับรอดู Action Market ในอาทิตย์นี้ก่อนนะฮะ ทีนี้เรามาดูใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงบ้างนะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบเกิดตรงนี้นะครับตอนนี้ก็เดินทางมาแล้วก็ 13-14 แท่งก็ประมาณ 1,000 กว่าจุดนะครับเมื่อวันศุกร์เราวิเคราะห์ตรงนี้นะฮะบอกว่าเขาขอพักตัวอยู่บริเวณนี้ก่อนนะครับหากพักตัวแรงเขาจะเป็นการจบรอบสัญญาณชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นแล้วเกิดรอบสัญญาณใหม่นะครับหากเบรกแรงๆนะครับเขาจะขึ้นไปเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาขึ้นแล้วก็มีโอกาสที่จะย่อตัวลงก่อนผลปรากฏว่าก็เป็นไปตามที่เราคาดการณ์นะครับก็เป็นการพักตัวของการจบรอบชุดก่อนหน้านี้เท่านั้นนะครับหลังจากนั้นเกิดรอบสัญญาณใหม่ตอน Action Market เกิดมาตรงนี้เนาะนะครับ ส่วนในวันนี้นะครับในระยะใกล้บอกว่าเหมือนไม่อยากจะลงต่อนะฮะยังไม่ confirm ไม่อยากจะขึ้นนะครับเหมือนไม่อยากจะลงต่อนะครับก็คือว่าเขาอยู่ในโซนที่เรียกว่าสุญญากาศนั่นก็คือน่าจะเป็นเอฟเฟกอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้กราฟเกิดการกระชากนะครับเวลานี้ก็น่าจะเป็นตลาดเอเชียนะครับนะฮะแบบนี้นะฮะส่วนสัญญาณโมเมนตัมระยะกลางนะครับเขาเป็นโมเมนตัมฝั่งขาลงเนาะแต่ตรงนี้กำลังหดตัวกลับหาศูนย์นะครับแล้วก็สร้าง เจนเล็กๆทิ้งไว้นิดนึงนะฮะเจนเล็กๆทิ้งไว้ตรงนี้ก็จะมีโอกาสที่จะมีการทำ lower high เล็กๆไว้สักชุดหนึ่งก่อนนะครับนะฮะแบบนี้นะฮะส่วนตลาดนะครับตลาดมีการซื้อขายในระดับที่เกือบแข็งแรงแล้วนะครับทีนี้เรามาดูแรงขายบ้างนะครับอยู่ในโซนที่เรียกว่าแข็งแรงและมีแนวโน้มว่าจะเพิ่มขึ้นนะครับนะส่วนแรงซื้อนั้นยังคงอยู่ในโซนที่เรียกว่าอ่อนแรงเราก็พอจะสรุปใน time frame ที่ 1 ชั่วโมงว่านะครับรอบสัญญาณที่เกิดตามระบบนะฮะเป็นรอบสัญญาณฝั่งขาลงในระยะใกล้นะฮะเหมือนว่าอยากจะลงต่ออาจจะอยู่ในกรอบของการพักตัวนะครับกรอบ Money Management ใน time frame นี้นะครับใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้นะฮะก็อยู่ที่สักประมาณ 5-6,000 จุดนะฮะ เผื่อไว้นิดนึงนะฮะเพราะว่าอาทิตย์นี้นะครับจะเป็น Action Market ที่เป็นเรียกว่าเป็นปัจจัยกระทบค่าเงินนะครับหมวดที่2นะฮะก็คือหมวดที่เป็นฝั่งนโยบายและแผนเราทราบแล้วนะครับว่าหมวดที่2เนี่ยเมื่อก่อนเป็นสีแดงนะครับตอนนี้นโยบายและแผนกลายเป็น สีส้มนะคือลดระดับความสำคัญดังนั้นนักลงทุนนะครับจะมีการชะลอตัวแล้วก็ใช้สัญญาณปัจจัยกระทบข้อที่1นะฮะมาพิจารณาให้เป็นไปตามแนวทางของปัจจัยกระทบข้อที่2ก็คืออัตราดอกเบี้ยนั่นเองนะครับหากนะฮะปัจจัยกระทบหมวดที่1นะครับขัดแย้งกับ นโยบายและแผนจะทำให้ลักษณะการเคลื่อนที่ของกราฟไม่ไปไหนไกลแต่หากปัจจัยกระทบหมวดที่1หมวดที่2แล้วก็พ่วงด้วยหมวดที่3นะครับเป็นไปทางเดียวกันกราฟมีโอกาสที่จะกระชากค่อนข้างจะแรงนะครับดังนั้นกรอบการเคลื่อนที่ที่เราจะใช้กันใน time frame นี้นะครับนะฮะในอาทิตย์นี้ขออยู่สักประมาณ 6-7,000 จุดนะครับ Money Management ใครเรียนไปแล้วก็น่าจะพอจำได้นะครับแบบนี้นะฮะ ใจเย็นๆนะครับไม่ต้องรีบนะฮะใช้ระบบที่ตัวเองถนัดนะครับสำหรับผู้ที่สนใจก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับเราจะมีเรียนกลุ่มออนไลน์คอร์สฟรีกันนะครับวันเสาร์อาทิตย์หน้านะครับเวลาก็น่าจะสักประมาณ สองทุ่มครึ่งกว่าๆโดยประมาณนะครับส่วนเมื่อวานก็สนุกสนานและได้รับความรู้กันไปนะครับท่านที่ยังไม่เคยเรียนนะฮะหรือท่านที่สนใจเพิ่มเติมความรู้ให้ตัวเองก็สามารถทักทายกันมาได้นะครับนะฮะสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีนะครับ